การสูญเสียในผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากท่ามกลางสถานการณ์ระบาดในขณะนี้ ขณะที่กลุ่มเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ซึ่งยังไม่ฉีดวัคซีนก็เริ่มมีอัตราป่วยเพิ่มขึ้น ศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จงสุวิวัฒน์วงศ์ประธานหลักสูตรระบาดวิทยามอ.หาดใหญ่และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชี้ว่าเด็กเล็กเป็นกลุ่มเสี่ยงที่น่ากังวลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อาจมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นจึงควรเตือนให้ผู้ปกครองเฝ้าระวัง
เรื่องเด็กนี่เป็นเรื่องใหม่นะเป็นเรื่องใหม่บังเอิญไปเห็นข้อมูลว่า มันมีเด็กที่ป่วยหนัก เยอะในช่วงโอไมครอนนะครับก็เลยเขียนไปเตือน อย่างที่ผมบอกคือให้กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง นะครับและสมาคม กุมารแพทย์หรือว่ากรมการแพทย์อะไรพวกนี้ก็ต้องวางแผนว่าจะทำไงเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ย เราไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่แล้วต่ำกว่า5ปีนะรวมทั้งเด็กเล็กๆแบบเบาะอะไรพวกนี้ด้วย คือ ยาวมาเล่นสงกรานต์ด้วย <laughs> ที่ผมบอกว่าคือเล่นสงกรานต์อะไรเนี่ยอย่าให้คนไปยุ่งกับเด็กเล็กๆพวกนี้เพื่อที่จะติดน้อยลงหน่อย
แผนการเปลี่ยนผ่านจากโควิด -19 ไปสู่โรคประจำถิ่นของกระทรวงสาธารณสุขกำลังเข้าสู่ระยะที่ 2 คือพยายามคงตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงไปกว่านี้และต้องจับตาดูว่าในอีก1เดือนเราจะสามารถลดผู้ติดเชื้อได้ต่ำกว่าวันละ10,000 คนหรือไม่ขณะที่อัตราการป่วยและเสียชีวิตเวลานี้ยังอยู่ที่ 0.2% ซึ่งยังห่างไกลจากเงื่อนไขการเป็นโรคประจำถิ่นที่จะมีอัตราการเสียชีวิตไม่เกิน 0.1% ซึ่งหากอัตราการเสียชีวิตยังคงที่ที่ 0.2% นั่นก็หมายความว่าเราอาจต้องมีผู้เสียชีวิตไปอีกกว่า 5,000 คนกว่าโควิด -19 จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น หน่วยบริการที่เคยช่วยเหลือและเป็นกำลังหลักเวลานี้ก็เริ่มถูกโควิด -19 โจมตีอย่างหนักทั้งแพทย์พยาบาลอสม.ทยอยติดเชื้อกันทั่วประเทศขณะที่โรงพยาบาลบางแห่งประกาศลดการบริการในภาพรวมเพื่อให้ผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการหนักและผู้ป่วยโรคอื่นที่จำเป็นยังคงเข้าถึงบริการได้ และด้วยเหตุที่ผู้ติดเชื้อมากแต่อาการทั่วไปไม่รุนแรงศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์วิเคราะห์ว่าระบบการเงินและบริการสนับสนุนการกักตัวที่บ้านมีแนวโน้มจะถูกยกเลิกเหลือเพียงระบบผู้ป่วยนอกหรือเจอแจกจบ เมื่อโควิด -19 เข้าสู่ปีที่ 3 ของการระบาดศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์เสนอว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่การไม่ตรวจเท่ากับไม่ติดจะถูกนำมาใช้จริงในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับผมคิดว่าถ้าคุณไม่เป็นไรคุณไม่ต้องไปตรวจ คิดว่านะแล้วก็ผมคิดว่าทาง รัฐบาลคงจะบอกเร็วๆเนี้ยว่า ไม่เป็นไรไม่ต้องไปตรวจแต่ถ้าคุณเป็นไร คุณไปตรวจนะครับแล้วก็ฟังคุณหมอว่าไง บางทีไปหาที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาอาจจะตรวจก็ได้อาจจะไม่ตรวจก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าอาการไม่มาก เขาก็อาจจะไม่ตรวจเพราะมันก็เป็นเหมือนการหวัดเราก็ไม่ได้ตรวจหาเชื้อคนไข้หวัดนะ ครับ แต่ถ้าคุณ
แล้วที่เมื่อก่อนเรากลัวว่ามันจะไปแพร่เชื้อต่อเงี้ยฮะอาจารย์ข้อกังวล
เราไม่ต้องกลัวเพราะมันแพร่ไปแล้ว คนที่เราตรวจนี่ไม่ใช่คนแพร่เชื้อมันมีคนแพร่เชื้ออยู่เต็มไปหมดในชุมชน
ก่อนหน้านี้ช่วงต้นของการระบาดเราคาดหวังกับการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ผ่านการฉีดวัคซีนแต่ปัจจุบันแม้ฉีดวัคซีนแล้วหลายเข็มก็ยังมีโอกาสติดเชื้อได้บางคนติดเชื้อแล้วก็ติดเชื้อซ้ำจนมีข้อสังเกตว่าภูมิคุ้มกันหมู่มีจริงหรือไม่ในขณะที่โควิด -19 ยังคงกลายพันธุ์ต่อไปและแพร่ได้เร็วกว่าเดิมแต่แพทย์เห็นว่าหากอาการไม่รุนแรงก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน